การให้ความรู้ทางวิชาการโรงพยาบาลค่าย
โรงพยาบาลค่ายเลยผู้จัดอบรมประชุมอสมทุกอย่างก็โรงพยาบาลค่าย แกนนำในการอบรมอสม
นี่นอกเหนือจาก ให้เงินเดือน
กลุ่มเป้าหมายที่เป็นอยู่ในชุมชนเราไปอบรม
เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อไปนี้
คุณภาพชีวิต
นโยบายของหน่วยเหนือว่าด้วยเรื่อง อะไรเด็กความพิเศษ
ครับ
ว่าด้วยเรื่อง อะไรลดละลดรายจ่ายลดรายได้ลดอบายมุขเนี่ย ถ้าไม่ได้ก็ต้องโทษอสมเลย ก็รู้หมดเลย
ครับ
เดี๋ยวบชล2มี นักเรียน ที่เป็นบุตรหลานกำลังคนจำนวนน้อยเลยใช่ไหม
ครับ
เป็นตัวอย่างได้เลยเนี่ยพอถึงเวลาปั๊บก็เวลาพอถึงเวลาปิดเทอม เด็กปิดเทอมก็เราก็เชิญน้องๆเนี่ยมา แนะแนว มา สร้างแรงจูงใจให้เด็ก
ครับ
ทีนี้พอรับไปเป็นตัวอย่างและเด็กๆแถวนี้ก็จะเห็นตัวอย่าง ไปบอกลูกไป ได้มา ดูชุมชนนะครับ ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วและมาว่าสัปดาห์ที่แล้วได้ไปดูที่ ชุมชนโรงพยาบาลค่ายสุรนารี นะครับ ที่นั่นนี่มี หลายหน่วย นะครับมีเป็นของพล3ของมณฑลทหารบกที่ 21 นะครับของ ทหารม้านะครับ
ไปตัดเร็ว เอาลงมาลงมา